สวัสดีครับผม mheegamer แล้ววันนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังลองเล่น Resident Evil สี่ Chainsaw Demo บอกเลยว่าพอเห็นให้โหลดก็รีบโหลดเลย อยากเล่นจัดนะครับ และความรู้สึกหลังเล่นแบบสั้นๆก็คือ เชี่ย Shut up and take my money อ่ะเอาเงินกูไปเลย ต้องบอกว่าผมประทับใจกับ demo นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เปิดมาเนี่ยเราจะได้ดู cutscene นิดๆหน่อยๆ เป็นการเล่าย้อนอดีตว่าทำไมลีออนจากภาค สอง ถึงกลายมาเป็นสุดยอดสายลับได้ แล้วเกมก็โยนเราเข้าไปใน gameplay ทันที ต้องบอกครับว่าเปิดมาเนี่ยรู้สึกประทับใจกับบรรยากาศที่ตัวเกมสร้างมามาก ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงกับภาค สี่ ต้นฉบับนะครับ ในเรื่องบรรยากาศ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความกดดันเท่ากับภาค หนึ่ง สอง สาม ที่มันสร้างความอึดอัดกดดันในธีมบรรยากาศเมืองอะครับ เพราะว่าภาค สี่ เนี่ยธีมเป็นชนบทใช่ไหมแล้วทุกอย่างมันก็ดูกว้างมันดูหายใจสะดวกขึ้น แต่ว่าใน Chainsaw Demo เนี่ยบอกเลยว่าเขาทำบรรยากาศออกมา ไม่ได้หายใจสะดวกแบบภาคที่แล้วแล้ว เพราะว่ามองไปทางไหน มันก็ดูลึกลับมันดูมืดอึมครึมไปหมด มันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในหมู่บ้านชนบทกลางป่าจริงๆ อาจจะไม่จริงๆหรอกแต่ว่ามันดูน่ากลัว เรื่องงานภาพไม่มีอะไรจะติอยู่แล้วครับ มันดูเข้ากับเกมดีเข้ากับบรรยากาศแล้วก็สวยงามมากๆ อาจจะเพราะว่ายังไม่เห็นฝนใน demo ก็ได้นะ <laughs> แซวเฉยๆนะครับ เขาบอกว่าจะมีแก้แหละ รอดูแล้วกันว่าแก้แล้วจะเป็นยังไง แต่อื่นๆน่ะผมโอเค ทีนี้พูดเรื่อง gameplay ดีกว่าครับ คือพอได้ลองจับเนี่ย รู้สึกว่า gameplay มันลื่นไหลครับ ตัวเกมยังนำเสนอแบบเดิมก็คือเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม มองจากหลังลีออน ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งหรือว่าติดขัดอะไร พวกระบบ combat การ play อะไรต่างๆทำออกมาได้โอเคอยู่ครับ แต่ที่ชอบก็คือสิ่งที่ลีออนทำได้ในภาคต้นฉบับ ในภาคนี้ก็ยังทำได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นยิงหัววิ่งเข้าไปเตะแล้วก็เอามีดจ้วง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 อ่ะ มันยังให้ความรู้สึกแบบเออ นี่แหละ Resident Evil ภาค สี่ ที่ผมคุ้นเคย เรียกว่าความแข็งความเก้เก้กังกังของภาค original เนี่ย หายไปหมดเลย หรือต้องใช้คำว่าปรับให้ทันสมัย แต่ก็ยังมีกลิ่นไอของของเก่า แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ ในภาคนี้เนี่ยลีออนยังทำอะไรได้มากกว่าเดิมด้วยครับ อย่างการ stealth ใน demo เนี่ยลีออนย่องได้ครับ แล้วก็ไม่ใช่การย่องแบบเป็นกิมมิคด้วยนะ คือย่องแบบย่องจริงๆอ่ะ แล้วมันทำให้ feel ในการเล่นที่ได้เนี่ยต่างกันไปเลยนะครับ คือถึงภาค สี่ เนี่ย เกมมันจะเน้นแอคชั่นมากกว่าภาคก่อน แต่มันก็ยังเปิดโอกาสให้เรา stealth แล้วพอ stealth แล้วเนี่ย มันมี stealth takedown ด้วยนะ คือย่องเข้าไปข้างหลังศัตรูแล้วก็จ้วง ถึงแม้ว่าใน demo เนี่ย สุดท้ายแล้วจะ stealth ไม่ได้ตลอด มันไม่ได้เปิดโอกาสให้เราได้ย่องอย่างอิสระขนาดนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องโดนเจอ เป็นไปตามสคริปต์ที่เกมวางไว้ แต่คิดว่าในเวอร์ชันเต็มๆเนี่ย น่าจะมีโซนให้เราได้ทำอะไรแบบนี้เยอะขึ้น ส่วนนี้เนี่ยจะเป็น gameplay ที่ผมเล่นจริงๆครับต้องบอกว่าผมตั้งใจที่จะเล่น demo นี้แค่รอบเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าอยากจะเก็บความรู้สึกเต็มๆไว้เล่นในตัวเกมจริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้ส่วนของหมู่บ้านนี้เนี่ย demo มันทำออกมาได้ดีมากมันให้ความรู้สึกถึงความวุ่นวายความอลเวงความแบบแบบเชี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรเนี่ยแล้วทำไมมันมากันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วแบบเฮ้ยนี่มันพี่เลื่อยเอาละซวยแล้วกูมันจะให้ความรู้สึกอะไรประมาณนั้นวุ่นวายแล้วก็น่ากลัวทำอะไรไม่ถูกเพราะทุกอย่างมันดูเยอะไปหมดมันเป็นความรู้สึกแรกที่ผมเล่น Resident Evil สี่ ใน เพลย์ สองอะผมรู้สึกอย่างนี้เลยเว้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยรู้ครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต้องทำอะไรต่อก็เลยหล่นไม่เยอะหลังจากนั้นเนี่ยผมพยายามจะ จัดการพี่เลื่อยก่อนที่เสียงระฆังจะดังแต่น่าเสียดายที่ทำไม่สำเร็จนะครับและน่าเสียดายอีกอย่างคือ พอระฆังดังแล้วเขาตัดจบ demo ทันทีต้องไปเล่นในตัวเต็มเลยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห แล้วผมมาตั้งใจจะเล่นแค่ครั้งเดียวเพราะอยากเก็บความรู้สึกไว้ใช่ไหม มือมันสั่นมากสั่นแบบเชี่ยกูอยากจะกดเล่นอีกรอบอะแต่ สุดท้ายก็ไม่ได้กดนะครับเปลี่ยนไปกด pre-order แทนแบบ เฮ้อ ราคาแรงอยู่นะ เรียกว่ายาวเลยทีนี้กลับมาพูดถึงตัวเกมต่ออีกนิดนึงครับคืออย่างที่บอกครับ gameplay สนุกลุ้นวุ่นวายแต่มันก็ไม่ได้ทิ้งเอกลักษณ์ของตัวเกมไปนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิม และอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคต้นฉบับในภาครีเมคเนี่ยมันยังอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นการสำรวจระบบจัดการบริหารไอเทมที่เราเก็บมาได้ไอกระเป๋าของลีออนเนี่ยยังอยู่ถึงใน demo จะไม่มีของให้เราเก็บไม่มีของให้เราจัดการมากเท่าไหร่แต่มันพอจะเห็นภาพครับว่าตัวเกมเต็มๆออกมาแล้วจะเป็นยังไงซึ่งจากที่เห็นเนี่ยผมว่าแฟนๆ Resident Evil น่าจะถูกใจกับภาคนี้แล้วก็คนที่ไม่เคยเล่นก็น่าจะชอบเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับความรู้สึกหลังลองเล่น Resident Evil สี่ Chainsaw Demo ใครที่ลองเล่นแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์คุยกันได้ครับหนุกไม่หนุกซื้อไม่ซื้อหรือว่ารอลดราคา คิดเห็นยังไงก็บอกกันได้ครับแล้วถ้าเกิดใครกำลังจะกดเกมนี้เนี่ยสามารถกดได้ที่เว็บ ทู เกม ดอท คอม ครับกดเข้าไปผ่านลิงก์ข้างล่างและใช้โค้ด mheegamer เกมจะลดราคาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเว็บเนี่ยมันก็ถูกกว่า Steam อยู่แล้วครับเป็นโค้ด Steam นะของ พี ซี แต่ก็นั่นเลยครับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆและถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆสนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับหรือจะเข้าเว็บไปซื้อ Resident Evil ก็ได้นะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผม mheegamer ขอตัวไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ